เลื่อยเลื่อยเอามีอะไรอีกอ่ะอ่ะเอาเอาให้หมดก่อนครับอันนี้ <laughs> อย่าเพิ่งเป็นเลื่อยค่ะโอ้ยขาดเฉย เลื่อยตัดกระดาษอ่า
Tewnew Channel
สวัสดีครับสวัสดีครับออนิวสวัสดีครับพี่เมย์วันนี้เรามีอะไรมารีวิวเอ่ย
ของเล่น
อันนี้คือของเล่นอุปกรณ์ชุดอะไร ชุดเครื่องมือช่างใช่ไหมอ่านิวหยิบมามีอะไรอ่ะเลื่อยเลื่อยเอามีอะไรอีกอ่ะอ่ะเอาเอาให้หมดก่อนครับอันนี้ <laughs> อย่าเพิ่งเอาให้หมดก่อนนี่มาช่วยพี่เมย์ออกก่อนสิว่ามีอะไรบ้าง
โอ้ยขาดอะไรเนี่ย
อ่าออกให้หมดก่อน
รถแข่ง
นี่อ่ะเรียงสิเรียงสิมีอะไรบ้างอ่าออกให้หมดว่าอุปกรณ์ของเรามีทั้งหมดอะไรบ้างค่ะ
เก้า
เอานิวเลื่อยแล้วเอานิวอ่านี่ค่ะมีครีมด้วยนะเอานิวนี่
พิมพ์
อ่าอุปกรณ์ของเรามีกี่อย่างเอ่ยนับนับกันนะอ่ะนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แล้วก็มีนี่ค่ะ
ล็อก
น็อตน็อตอ่าอ่าอันดับแรกอะไรนั่นคืออะไรเอานิวคือเรียกอะไรครับ
นี่
ฮะอะไรเลื่อยเลื่อยอ่าไม่เลื่อยอย่างนั้นอ่านิวเลื่อยแล้วเลื่อยแล้ว <laughs> เลื่อยเลื่อยโอ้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 ยไม่โคขาดไม่โคขาดไม่โคขาดอ่าต่อไปอุปกรณ์ที่สองอะไรครับพี่เมย์อ่าพี่เมย์อะไรนี่คือครีมอ่านี่ค่ะครีมเอาไว้หมุนอ่าเนี่ยไว้คีบคีบแล้วก็หมุนอ่าอันนี้คืออะไรอนิว
น็อต
นี่คือคุณเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรครับกุญแจใช่ไหม
หนักเหรอ
เออใช่เนี่ยกุญแจเนี่ย
กุญแจ ไม่ใช่ที่ซ่อมจักรยาน
อ่าที่ซ่อมจักรยานนี่ค่ะกุญแจนี่ไงเวลาเราจับเราก็จะหมุนไง
ขายขอหน่อย
เนี่ยเวลาเราจับอย่างนี้ไงเนี่ยเป็นกุญแจ
ขายขอหน่อย
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยก็จะหมุนหมุนหมุนอ่าต่อไปนี่คือ
เบอร์หนึ่ง ไอ้ขอหน่อย
นี่คืออะไรครับอเนลนี่คืออะไรอ่าเอามาหมุนนู่นเอากุญแจกับพี่เมย์มาหมุนอ่าหมุนยังไงให้หมุนให้เพื่อนนี่อันนี้อันนี้นี่นี่ใส่ใส่ตรงนี้อ่านี่ใช่ใช่แล้วก็หมุนอ่าหมุนอย่างนั้นใช่ใช่ใช่ต่อไปคืออะไรนี่
แม่ ตอนอยู่บ้าง
นี่คืออะไรนี่คืออะไร
เอามาเก้า
นี่คืออะไร
ต้องมีขาเล่น
เป็นครีมใช่เป็นครีม
สำเร็จเหรอ
เป็นครีมล็อกเป็นครีม
ชอบอันนี้มาก
อ่าต่อไปก็นี่ครับนี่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 คืออะไรที่จับ อ่าไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้เลื่อยอย่างนั้น
แม่
เป็นเป็นเป็นเหมือนที่ที่กลึงเนี่ยนะเราต้องหมุนอย่างนี้ค่ะหมุนออกหมุนออกก่อนหมุนออกก่อนเป็นเป็นที่ยึดที่ยึดเนี่ยหมุนออกเออเนี่ยหมุนที่ยึดเนี่ยหมุนหมุนนี่ค่ะนี่อย่างนี้พี่เมย์เนี่ย
แม่เอากระดาษนั้นมาเลย
อ่าแล้วก็จะยึด แล้วก็จะยึดกลึงอะไรก็ได้ หมดยังอุปกรณ์ของเรา นี่ลืมอันนี้ ที่ไขขันสกรู จืดอืดจืดนี่ดืดนี่โอ้ย
ว้า
หลุด <laughs> เอาเนี่ยหลุดอ่ะใส่ใส่
ใช้ได้หรอ
ใส่ได้ครับ อ่า อันนี้ลองตัดกระดาษดูอืม นี่เป็นเลื่อยค่ะโอ้ยขาดเฉย เลื่อยตัดกระดาษอ่า อืม โอ้ ขาดเลย ขาดขาดขาดอันนี้ก็คืออุปกรณ์ของเล่นสำหรับเด็กๆเป็นเครื่องมือช่างสำหรับเด็กนะ ไม่เป็นอันตรายเนาะใช่ไหมคะ
ถ้าของผู้ใหญ่อ่ะ
ฮะ ถ้าเป็นของจริงก็จะอันตรายอยู่เพราะมันคมมากอันนี้เป็นของเด็กก็ไม่อันตราย ใช่ไหม สำหรับวันนี้จะเพียงแค่นี้กันนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้น้องอาเนลกับน้องฟังเมย์ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย